มาจ้ามากินกัน ที่เพื่อนฝากมาให้เมื่อที่แม่นาอุ่นเมื่อกี้นี้ ใกล้ไปปะถอยหลังไปหน่อย จึ๊กจึ๊กจึ๊กได้ละ น้ำเงี้ยว เขาฝากน้ำเงี้ยวมาให้ โห ตีนไก่ <laughs> ตีนไก่นี่ละลายในปากเลยเพื่อนเอ้ย มันเห็นว่าแม่นาแก่แล้วแน่เลย ละลายในปากแล้วกลืนลงคอกึกกึกเลยแบบลื่นไหล แม้แต่ดอกเงี้ยวอ่ะ นุ่ม อืม แทบไม่ต้องเคี้ยวเลยแบบ มันนุ่มไปเลย <laughs> นุ่มมีความรู้สึกว่ามันนุ่มไปเลย มันแบบ พอวางโดน โดนลิ้นเนี่ย มันแบบเหมือนมันละลายไปเลย อืม อืม อ่าลืมสวัสดี สวัสดีค่ะ กินน้ำเงี้ยวเพื่อนฝากน้ำเงี้ยวมาให้ เพื่อนฝากมาให้กล่องหนึ่ง ต้มขนมจีนนิดเดียวไม่ต้มเยอะ กินขนมจีนนิดเดียวไม่กินเยอะ กิน กิน กินไปแล้วจานหนึ่งเมื่อกี้นี่ <laughs> ลองชิมก่อน ก็แล้วขำๆ มาถ่ายคลิปดีกว่า ตีนไก่รูดไปแล้ว มีอยู่สองตีน เขาให้เยอะไม่ได้ มันนุ่มมากอ่ะ มัน มัน มันแบบว่า เปื่อยไปหมด แม่นาชอบอะไรที่แบบว่า ให้มันกรึบกรึบนึบนึบหน่อยให้บริหารฟันหน่อย แต่เพื่อนมันคงเห็นว่า อีนี่แก่แล้ว <coughs> มึงกินแบบว่า ไม่ต้องเคี้ยวอะไร ไม่ต้องใช้ฟันเลย มึงรูดไปเลย มันก็รูดเกินไป <laughs> มันก็รูดเกินไปนะ ให้ได้บริหารบ้างเถอะ ยังมีฟันอยู่ เพื่อนนะ นี่ถ้ามันมานั่งกินด้วยมันคงจะขำนะ แม่นาเป็นคนแบบชอบพูดอะไรตลกตลก นี่ ดอกเงี้ยวก็ อืม ให้ดูอย่างนี้นะ มันก็ มันก็ดีอ่ะ มันก็นุ่ม นุ่มดี อืม มันผักไม่ทัน อืม ตีนไก่อ่ะ ต้องแบบ ลวกกินแบบว่าให้ได้ดึงกึดกึดหน่อยนะ มันจะนิดนิดกึดกึดมันจะมันมัน แต่อย่าให้แบบเหนียวมาก และอย่าให้เปื่อยเกิน อันนี้เปื่อยแบบ กระดูกไปทาง <laughs> นะอะไรวะหนังหุ้มกระดูกตีนไปทางอ่ะ อืม กินผักเยอะๆ กินผักเยอะๆ เอาใส่ให้หมดเลย <laughs> กินผัก เทจานเลย ใส่หมดเลย เสียดาย เดี๋ยวเหลือ ก็เขาให้มาพอดีเลย พอดีกินอ่ะ หนึ่งจาน หนึ่ง หนึ่งถ้วย เอางั้นหนึ่งถ้วยเนี่ย ดีแล้วมันเยอะดี เพราะว่าเยอะเดี๋ยวกินไม่หมดมันแช่แข็งมาเนาะ เดี๋ยวทิ้งก็เสียดายอีก กินให้มันหมด ขนมจีนแม่นาไม่เอาหมดแล้วเนี่ย ต้มแล้วก็ยังเหลือไว้อีกนิดนึงเลยนะ เพราะว่า มันเยอะเกิน โอ๊ย ไปถูก ไม่พริกฉุนพริกก็เลยคันจมูก มะเขือเทศ กินกัน กินโชว์ กินโชว์ กินก่อนเพราะสี่โมงแล้วน่ะ เมื่อคืนกินข้าว เมื่อคืนกินข้าว เมื่อวานที่กินข้าวเสร็จ ที่ทำซุปมะเขือกินอ่ะ ตกดึกแล้วได้กินผัดไทยอีกรอบนึง แต่เมื่อวานเป็นอะไรที่เหนื่อย รู้สึกเหนื่อยเหนื่อยก็เลยตื่นสาย ลองดูอยู่ว่าไลฟ์สดไลฟ์ยังไงน่ะ อืม แต่กล้องตัวนี้ดีนะเนี่ย เวลาวิ่งแบบปึ๊ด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  เขาให้เราหนึ่งนาทีหรือเท่าไหร่หนึ่งนาทีเหรอ น่าจะให้เราหนึ่งนาทีมั้ง ไปกี่นาทีแล้วมั้ง มันเป็นช็อต มันเป็นช็อต วิดีโอช็อต ที่เขาว่าวิดีโอช็อต เขาไม่ให้เราถ่ายยาวมั้ง ไม่นะก็จะลองทำก่อน เพราะเขาบอกช็อตช็อต ช็อตเท่าไหร่เนี่ย กำลัง กำลังปรับปรุง ปรับปรุงทีละนิด ทีละนิด ง่ายหกวิเหรอ ง่าย อืม โอเค เดี๋ยวแม่ขอกินต่อนะจ๊ะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลามันเกินไปหรือไงไม่รู้อะเพิ่งจะหัดทำลองดูก่อน เพราะว่าเขาบอกว่า ให้ทำช็อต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 ไปแล้วจ้า บ๊ายบายจ้า สวัสดีค่ะ